สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็นี่นะคะวันนี้นะคะ มากินแจ่วกุ้งนะคะ แจ่วกุ้งฝอยพริกสดนะคะ ใส่มะกอกนะคะ แฟนทางบ้าน ก็วิธีทำนะคะ ก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ กดไปดูวิธีทำได้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้มากินก่อนนะคะ ค่อยไปดูวิธีทำที่หลังก็ได้ หรือว่าดูก่อน แล้วค่อยมากินไปด้วยกันก็ได้นะคะ แฟนทางบ้านทำไม่ยากด้วยค่ะ ปลาร้าป้าเพชซี่ก็เป็นปลาร้าต้มนะคะ ก็ถ้าใส่ผงนัวผงปรุงรสนี่จะโอเคเลยนะคะ ผักของเรานะคะป้าเพชซี่ก็จะกินกับนี่ค่ะ ไข่เจียวมาเพราะว่าจะกินแต่อันนี้ก็กลัวไม่อยู่ท้องนะคะ แล้วก็ ผัก กิมจิอีสานนะคะอย่ามองทำค่ะ น่าจะเป็นแล้วเป็นแล้วก็คือเปรี้ยวแล้วนะคะ มีปลาเค็มด้วยค่ะ ซื้อมาจากบิ๊กซีแต่ก่อนลุงคิดจะไปเมืองนอกค่ะ ก็เอามาทอดนะคะแต่แรกว่าจะมาทำเป็นข้าวผัดปลาเค็มค่ะเดี๋ยวทอดก่อนเดี๋ยวจะทำแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อันนี้ไม่รู้บังไปหรือเปล่านะคะ แก้วน้ำค่ะ ก็ผักของป้าเพชซี่มันต้องมีผักนะคะ ต้องกินกับผักเยอะๆนะคะ แจ่วอ่ะกุ้งฝอยนะคะแมลงวันนี้เดี๋ยวฉันก็กินแล้วเนี่ยโอ้โหมานั่นเหลือเกินก็จะมีหอมแดงนะคะ อ่ะชะพูเอ้ยไม่ใช่ชะพู ถั่วพูนะคะ แตงแตงกวานะคะ หรือว่าแตงลายนะคะมะเขือใบสะระแหน่แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะอ้าวน้องเขา น้องเขาจะมาทำแอร์ค่ะ ตายละมาตอนที่เราจะ <laughs> คือนัดเขาไว้ค่ะ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน ค่ะขึ้นไปเลยนั่นแหละห้องนั้นแหละค่ะ ค่ะก็มาค่ะแฟนทางบ้านมากินไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวแม่พี่ซี่ก็ขอแยกกินก่อนนะคะกินไปด้วยกันค่ะหิวข้าวค่ะ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย บ่ายโมงแล้วค่ะ โอเค ชิมก่อน โอ้โหผู้บ่าวมาสามคนเลยตายละ นั่งกินกันแล้วนั่นแหละค่ะห้องนั้นแหละค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ให้พี่เขาไปเช็ดอยู่ค่ะน้ำมันรั่ว โอเค เอาอะไรดีล่ะทีนี้หลายอย่างเหลือเกินนี่ค่ะลุงคิดถึงแล้วนะคะแฟนทางบ้าน ถึงแล้วเมื่อตอนประมาณ เกือบตีสามอะโอ้โห แบบนั่งกันยาวเลยนะคะขอลูกโดดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ดีด ดีดบางวัน อืม อืม โซดาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่นี่อยู่ติดแม่เลยค่ะ นี่นะคะน้องโซดาก็อยู่ตรงนี้นะคะไม่ห่างแม่เลยนะคะ แต่ก่อนนี้ตามพ่อตอนนี้ตามป้าเพชซี่ค่ะ อืม อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะ บางท่านเขาก็ไม่กินนะคะ ปลาเค็ม ลูกโดด โอ้ปลาเค็มก็เค็มจริงๆ อร่อย อืม ยังไม่ค่อยส้ม ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ พรุ่งนี้น่าจะโอ แกทำแล้วไปแกไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะแม่ ไม่อยากให้เปรี้ยวเร็วเพราะถ้าเปรี้ยวเร็วแล้วมัน กินไม่ทัน ลุงคิดไปถึงค่ะแม่แม่ลุงมารับ แล้วทีนี้ก็ เอาโทรศัพท์แม่ค่ะเพราะว่าซิมการ์ดนะคะที่ของเมืองไทยเราบางทีเราไม่ได้ไปไปเอ่อไปแจ้งเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็จะโทรไม่ได้ Wi-Fi อะไรก็จะไม่ได้ พอแม่ลุงคิดมารับเนี่ย คิดก็เลยใช้เบอร์เบอร์โทรศัพท์ของแม่ โทรมาบอกป้าไปซี่ประมาณตีสองครึ่งค่ะ เพื่อนเขามารับด้วย เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ทอมนะคะ เพื่อนคนนี้เขาให้ลูกสาวลุงคริสคนหนึ่ง คือลุงคริสเป็น godfather ของลูกสาวเขาอะค่ะ เป็นเหมือนเป็นพ่อบุญธรรม มันเป็นธรรมเนียมฝรั่งเขาอะค่ะ ก็ต้องมีแม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเอ่อลุงคริสเขาก็มีค่ะ แม่บุญธรรมเขา ก็เป็นน้องสาวของพ่อ เขาจะต้องเอาคนที่สนิทสนิทค่ะ มาเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมของลูกเขา เหมือนอ่ะน้องชายลุงคริสอย่างเงี้ยค่ะเขามีลูกสาวกับลูกชายเขาก็ให้เพื่อนเขาคนหนึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของลูกสาวเขา แล้วก็เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของลูกชายเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นธรรมเนียมเขาป้าพี่ซี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกนี่แหละคนนี้เขามารับ ลูกสาวเขา คนหนึ่งเขาก็ให้ลุงคริสเป็นพ่อบุญธรรม คนเล็ก แต่เขาไม่ค่อยสนิทกับลุงคริสเท่าไหร่อ่ะ เพราะเขาโตเป็นสาวแล้ว ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ ลุงคริสก็มาอยู่เมืองไทยสิบกว่าปีแล้วเนาะเขาก็ดูเขินๆลุงคริสเดี๋ยวนี้ค่ะ ลูกสาว อายุน่าจะสิบหกสิบเจ็ดแล้วอะอุ๊ย ลืมค่ะ ลืมผักกระโดนค่ะ คุณดวงใจเอามาค่ะ เพราะบ้านคุณดวงใจเขาอยู่ใกล้แม่น้ำ เขาอยู่อำเภออะไรไม่รู้ค่ะ เขาจะ อันนี้คุณดวงใจเอามานะคะเนี่ยอ๋อผักกระโดนเขาก็เอามา อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เอ่อมะกอก เปลือกมะกอก มันจะแข็งๆหน่อยนะคะ ฝาดๆเปรี้ยวๆค่ะขนาดมีลมนะเนี่ยยังมีแมงวันครกเบลเลอร์เลยนะคะ แบ่งครึ่งครกนะคะ ไปให้ทางทีมงานเขากิน ผักกระโดนคุณดวงใจเอามาไม่ฝาดอ่ะ มันมันดี ไม่รู้ต้นของเขาเองหรือเขา ซื้อมา เปลือกมะกอก เมื่อก่อนตอนเด็กๆชอบชอบนะคะไข่คั่ว นานๆจะได้กินนะคะเมื่อก่อน สมัยตอนเด็กๆอะค่ะ ส่วนใหญ่จะได้กินแต่ก๋วยจั๊บเพราะยายม่องขายก๋วยจั๊บ กับหมี่กะทิ แล้วก็ขนมจีนนะ เวลามีงานอ่ะหนังกลางแปลง ยายม่องก็จะทำลูกชิ้นทอดไปขาย แกเป็นคนทำอ่า เขาเรียกเลยนะ น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อยนะคะยายม่อง แกทำขายเมื่อก่อน อุ้ยใหญ่ไปอ่ะ เสียอย่างเดียวไม่มีผักแพรว แต่กระโดนนี้ก็อร่อย เข้ากันอยู่อะ เสียงอะไร มันเสียงล้อรถระเบิดเลย <coughs> มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ไม่รู้มืดไปหรือเปล่านะคะ นาเตี้ย ข้าวเหนียวใหม่ป้าเพชรซี่นะคะเนี่ย ทั้งขาวทั้งนิ่มเลยนะคะ กินอร่อย กินเพลินเลย ทีนี้พอเราหยุดอีกทีทีนี้ หลังกินแล้วมันอืดไงทีนี้มันนิ่มมันนิ่มแล้วมันแบบหอมเพราะมันเป็นข้าวใหม่เนาะ ขาวนะสีน่ากิน กินเพลินเลย กินลืมอ้วนเลย มะเขือซื้อมานานนะไส้ดำ ซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้ บางทีก็ลืม ค่ะแฟนทางบ้านเดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย